โอเคกราบสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับวันนี้เราอยู่กับการรีวิว skin ของโตโร่นะซึ่งเป็น skin ฟรีที่เล่นในเกมกระดาษแบบใหม่นะ เราไปเล่นได้ เราไปเล่นได้ในแต่ละวันตามวันเลยก็เล่นจนกว่าจะเล่นเกมกระดานนั้นครบเราจะได้ตัว skin โตโร่ใหม่นะเป็น skin ราศีวัว สวยงาม โอเคมา เล่นเป็นโตโร่นะครับผมกระสอบทรายของ ROV นานๆจะมี skin สวยๆเข้ามาให้ได้ใช้กันนะ ก่อนหน้านี้เป็น skin ของนัก อเมริกันฟุตบอลนะแต่ไม่ได้รีวิวไม่ทันก็เลยมารีวิว skin กระดานนี้แทนนะเป็น skin ราศีวัวไปเล่นจากเกมกระดานอู้แม่ง3คนเลยเหรอ โหดไป กิลเดอร์แม่งโอเคมาเข้าไปตรงกลาง ตุ้ม ระเบิดเหมือนจะแรงนะแม่งแต่ <laughs> การตบของโตโร่ไม่ต่างเลยจากคีปตีเลย โอ้ยเอ้ยได้นะเดี๋ยว ช่วยอีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่มีคนยืนแทงให้เพื่อน โอเคไปกลับบ้านนะครับผม ท่าวาร์ปของ skin บีด <laughs> โอเคกลับเข้าตำแหน่งตัวเองต่อนะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็น skin ผู้พิทักษ์แห่งราศีพฤกษ์ก็คือราศีวัวอย่างที่บอกนะครับผม รูปแบบเอฟเฟกต์ก็มีไม่ได้เยอะมากนะแต่ส่วนมากก็มีเรื่องของความสวยของ skin อย่างเดียว หลักๆไหนล่ะระเบิดที รู้เรื่อง ตู้ม แวนเจอแวนว่ะ เอาเซเอาเซคุ้มกันแวนเว้ย หน้าที่ของคนเล่น support tank ครับไม่ต้องอะไรมากกันเพื่อนอย่างเดียว เป็นกระสอบทราย หน้าที่มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวไม่ไหว ไอ้ตูเลนฝั่งนู้นไม่เติมตรงเติมล่างบ่อยมากเลย เสียเปรียบเดี๋ยวเจอ3ต่อ1ไอ้3ต่อ2ไม่ได้ไม่ได้ เอานกก่อนก็ได้ เลือดผมนิดเดียวไม่กล้าเข้าไปมากแล้วเดี๋ยว เข้าไปแทนที่จะได้เดี๋ยวไปตายเอาซะอีก โอเคอย่าเห็นนะเกือบไป กำลังไปจ้า เขาลงมา4คนเลย นั่นไง ซ้อนจนได้ฟาร์มฝั่งนู้น เข้ามาลึกไปไหมเอรันไอชื่ออะไรแล้วไอตัวนี้ ลืมชื่อไม่ค่อยได้เล่น อ๋อ เอนโซ โอเค เซเนเทียเข้าไปลึกเกินฝั่งเรา ผมว่าผมน่าจะคิวได้นะ ได้ไหมวะ อุ๊ย กิลเดอร์เราไปเอา carry เราด้านหลังเลย นี่แน่ execute เรียบร้อยครับ โอเค ผมได้ของ support ชิ้นแรกมาละ เซตของผมก็จะออกตามนี้นะครับผม ก็ rune fighter tank เหมือนเดิม แล้วก็เป็น เรื่องเซต เกาะหลักๆ ไม่ได้อะไรมาก โตโร่มันอึดในตัวของมันเองอยู่แล้ว หน้าที่มันแค่กันให้เพื่อนอย่างเดียว รอดักครับน่าจะได้แหละ ได้ไหม สวย ระเบิด อันติกระทืบพื้น ตบตาย ชนอีกรอบ จังหวะโคตรสวย ดูซิว่าเราจะดันล่างนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวตูเลนอยู่น่าจะดันยากขึ้นหน่อย ต้องรอคีปเข้า เอนโซมันอยู่ป่าล่างด้วยเดี๋ยวไม่น่าจะได้ทันมั้ง เจเนเทียเราไม่เอาต่อละ หาก่อนแล้วกัน หาที่เติมพลังแป๊บ กิลเดอร์มาแล้ว แวนเราอย่าแหลมนะ carry ยืนอยู่ข้างหลังไว้เลย อู้เฉียด เฮ้ย ได้ไหมวะ
Nope.
เอาแม่งสวนกันซะงั้น เรียบร้อย แวนเราไปเรียบร้อยอย่างนี้ ไม่ เราเดี๋ยวไปกดแวน ตู้เล่นฝั่งนั้นแม่งลงมาเติมมาล่างบ่อยมากเลย โอเคครับ ไปต่อ ไปต่อ เจอ3ต่อ2มันก็เสียเปรียบอยู่ดี โอเค ผมออกเอนจิตก่อนนะ ลดความเร็วศัตรูลง เพิ่มสโลว์เข้าไป เคลียร์คีป อยู่กันเต็มจ้า แกไม่คิดจะกลับไปเลนกลางแกมั่งเหรอ นี่แน่แรงตบกระแทกพื้น ช่วยไหมเนี่ย ไม่น่าช่วย คิวเดอร์อะ เฮ้ย yes ที่ว่าแม่งรอดทุกตัวตกใจหมด แวนลึกเกิน คีหมดละ เรียบร้อย ตันยากเนี่ย โอเค เราได้กลางมาแทนนะครับ ทูเลนมันลงมาข้างล่าง ตบ ตบ ตบอย่างเดียวครับ ตอนนี้ไม่ต้องอะไรมาก มามังกร yes น่าจะอุ้ยไม่น่าได้แล้วเข้ามา3ไม่ไหวไม่ไหว ที่ว่าจะได้ป้อมนี้ ไม่ทัน โอ้โหแม่ง ได้อยู่ครับแวนฝั่งเราโหดอยู่ เลือดผมอยู่แค่นี้อ่ะช่วยบังหน่อย โอเคเราเก็บ3ได้ว่ะฝั่งเราเยี่ยม ผมอยู่แทงให้อีกเขาอีกหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเผื่อได้อีกป้อมหนึ่ง ได้ไหมเปิดเกาะมาปะทะ สวย โอ้โหแม่งแลกมากับกาฆ่าเอนโซได้แต่ดันป้อมไม่ได้ โอ้ไม่น่าไหวแล้วมั้งเราเข้ามาทันไหมเนี่ย อ่ะช่วย สวย นี่กันให้เต็มที่แล้วนะไม่น่าไหวแล้วแม่ เรียบร้อยเรียบร้อยผมเดี๋ยวเรียบร้อยอย่างนี้ ไม่มี damage ไปสู้กับเขาด้วย ขอหนีก่อนแล้วกันอย่าทำอย่างนี้ ออกไปออกไปโว้ยออกไป แม่ รังแกคนตัวใหญ่กว่าหรือไงฮะ yes สวยนี่แน่ ตัวเรามีหน้าที่แค่ยืนอย่างเดียวครับไม่มี damage ไปสู้กับเขาถอยก่อนรอจังหวะค่อยลาด โอเคมามังกร ดูดิ กระแทกพื้นเหมือนสั้นแรงแต่แม่ง damage แค่500กว่า แวนตีธรรมดายังแรงกว่าอีก โอเคไปครับเคลียร์เลนล่างกันต่อนะ ตูมบัฟฟ้าบัฟโอ้ไม่ได้ละ ไม่น่ามาแต่แรก damage ก็จะไม่มีจะไปแย่ง buff ฟ้าเขาอีก พอเลน โอ้ยไหวไหมเนี่ย4ตัวเลย ก็ถอยก่อนแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเราถอยก่อน เดี๋ยวตายเอาไม่ใช่อะไรเอ้ยจะ ขอสักนิดเถอะวะช่วยเคลียร์ก่อน ทีมเราได้เปรียบอยู่ค่า4แล้ว สวยครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ริโป้เราไม่ต้องอะไรมากเลยดันข้างบนอย่างเดียว ดันกลางครับดันกลางไปต่อเรื่อยๆ พอเลน ไอ้ยะ solo queue ได้เลยเว้ย โอเคป้อมกลางแตกจ้าป้อมที่2ช่วยอีกแรง เปิดเกาะนี่ยังไม่ได้กลับบ้านทีเนี้ย ถอยมาก่อน ผมใส่ตัวพลังแฝงเพิ่มเลื่อนมาด้วยนะมันจะเพิ่มให้เราทุก 8% เรื่อยๆทีละนิดทีละนิดแต่ก็ช่วยได้อยู่ครับ แต่ต้องน่าจะรีบออกก่อนละตานี้ ไอ้ เข้าไปเร็วก่อน creep รับ damage แทน creep เรียบร้อย ผมคิวเดอร์ ไม่น่าไหวมั้งแหวนถอยเฮ้ย อ๋อโอเคแต่ว่าฟาร์มเรากับ mage เก็บงานให้อยู่ โอ้ยแอบอยู่ในป่าเลยจ้า แค่ขู่แค่นั้นแหละเราสู้เขาไม่ได้หรอก แม่งมันจะเอาตัวบางๆเราไม่ได้เลยเราต้องไปกันให้ก่อน ไม่งั้นเราเสียเปรียบเราเดี๋ยว โอเค เนเทียเข้าหลังสวย สตัน หมู่ เฮ้ยกันให้เพื่อนกันให้เพื่อน ทำไงก็ได้กันให้เพื่อนอย่างเดียว สวยครับสวยครับระเบิดพลังตุ้ม โอเคสวยแล้วอย่างนี้ต้องจบละ ฆ่าได้5สบายสบาย แวนเหมาเลย4ตัว โคตรสวย โอเค เรารอดักตรงนี้ก่อนหน้าที่ดันให้ของเพื่อนเอาตอนนี้มันตายไปแล้ว5ตัว สบายแล้วครับงานนี้ ช่วงนี้ก็ โอเคเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อน โอเคให้แวนเข้าไปดันน่าจะได้แหละจบได้เลยมา โอเคผมดักนี่ก่อนอย่าเข้ามา yes สวยงามครับ Victory ชนะไปอีกครั้งสำหรับเจ้ากระสอบทรายอย่างโทโร่นะครับ นี่ skin Phoenix Butterfly สวย โอเค MVP ได้แวนนะครับผม สมควรแหละฆ่าไปตั้ง 4 ตัว yes ครับผมก็จบลงแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว skin ของโตโร่นะ skin ราศีวัว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องของกลับบ้านเล่นเกมด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปเล่นกันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ